ยกให้กุหลาบล้างรากเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับผมกุหลาบล้างรากนะครับก็คือกุหลาบที่ปลูกลงดินมาอย่างน้อยสองปีก่อนขุดออกมาจำหน่ายนะครับวิธีการนะครับเราก็จะติดตาตั้งแต่กุหลาบเนี่ยปลูกลงแปลงแล้วนะครับกุหลาบที่ปลูกลงแปลงหมายถึงว่ากุหลาบป่านั่นเองนะครับหลังที่เราติดตาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทิ้งไว้อย่างน้อยสองปีนะครับโดยการที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกตินั่นแหละครับพอครบสองปีแล้วนะครับเราจะขุดขึ้นมาจำหน่ายครับโดยการคัดเกรดของต้นนะครับว่าต้นนี้เป็นต้นกุหลาบเกรด A เกรด B เกรด C ดูจากอะไรนะครับเราก็จะมีการวัดนะครับตัวลำต้นของมันนั่นเองแล้วก็ลำดับที่สองนะครับเราก็จะดูเรื่องของกิ่งที่มันแตกขึ้นมานะครับกิ่งแขนงเราก็จะทำการตัดตกแต่งนะครับอันนี้ครับเป็นหลักมาตรฐานสากลนะครับในต่างประเทศเนี่ยนิยมขายกุหลาบล้างรากนะครับหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ bare root นั่นเองนะครับกุหลาบพวกนี้ครับเราจะปลูกลงดินหรือว่าจะเลี้ยงในกระถางก็ได้นะครับต้นของเขาเนี่ยจะใช้เวลาออกดอกเนี่ยประมาณสองเดือนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างในประเทศไทยนะครับคือต้นของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆแตกกิ่งแล้วก็แตกดอกออกมานะคือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่มีประสบการณ์การเลี้ยงกุหลาบกระถางกุหลาบถุงมาก่อนแล้วเนี่ยก็จะสามารถดูแลได้ง่ายนะครับแต่เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยยังไงก็ยกให้กุหลาบล้างรากเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับผมใครที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ